หวังว่าทางสมาคมจะรีบดึงตัวทรราชมาได้เร็วๆ ทางเราเองก็ต้องปิดกั้นข่าวสารและเร่งตรวจสอบให้ไวที่สุดเช่นกัน นั่นมันก็แน่อยู่แล้ว แต่ว่าเราเองก็มีผู้บุกเบิกระดับสูงคนหนึ่งที่กำลังพยายามติดต่ออยู่เหมือนกัน เสียวสู่เธอรายงานให้ผู้พันหานทราบสักหน่อยสิ เอ๋ เรื่องเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีผู้บุกเบิกคนหนึ่งกำจัดสัตว์กลายพันธุ์บริเวณพื้นที่ปนเปื้อนระดับเอ ประตูเหนือมหาวิทยาลัยซิงเฉิงไปน่ะค่ะ แย่แล้วแย่แล้ว อย่าได้เผยพิรุธออกไปเชียว ไม่กี่วันนี้ฉันพยายามติดต่อเขามาตลอด แต่จนปัญญาที่การเคลื่อนไหวของคนผู้นี้ลึกล้ำผิดปกติ ฉันเคยเห็นซากกระต่ายกลายพันธุ์ที่เขาฆ่า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ เขาน่าจะมีคุณสมบัติธาตุเปลวเพลิงสุริยัน ฉันจะพยายามเข้าใกล้เขาให้เร็วที่สุด และทำความเข้าใจว่าเขาใช้วิธีไหนชำระล้างประตูเหนือมหาวิทยาลัยซิงเฉิง บรรพบุรุษช่วยลูกด้วย หนูทำเต็มที่แล้ว ข้อมูลจริงครึ่งเท็จครึ่ง ถึงจะทำให้คนเชื่อได้ ถ้าไม่พูดเลยก็มีแต่จะฟังไม่เป็นท่าแล้ว พลังธาตุเปลวเพลิงแห่งสุริยันงั้นเหรอ เข้าใจละ ลำบากคุณแล้วเสียวซู พวกเราต้องการคนรุ่นใหม่แบบเธอซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถมากกว่า เยาว์วัยกว่าเข้ามาแทนที่คนรุ่นเก่า ผู้พันหานชมเกินไปแล้วค่ะ นี่เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะพยายามต่อไปอย่างแน่นอน พวกเราจะปล่อยระเบิดควันที่เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติจำนวนหนึ่งด้วย เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงสิ ความจริงของผมไม่ค่อยเห็นด้วยที่พวกคุณโพสต์ข้อความเกี่ยวกับพลังวิญญาณทางอินเทอร์เน็ตสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งนี้จะถูกผู้ไม่หวังดีเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ในที่สุดก็จบลงสักที ว่านฟางอี้ เคล็ดวิชาลมหายใจแห่งสุริยันเรืองรอง หลังจากใส่ธาตุสายฟ้าเข้าไปก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน ดูเหมือนมือขวาของเราจะถูกปรับสภาพจากธาตุสายฟ้าให้กลายเป็นส่วนที่แข็งแกร่งจนไม่อาจทำลายได้ที่สุดในร่างกาย ทำให้พลังเพิ่มขึ้นมากจริงๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในจุดสำคัญที่กำลังจะเลื่อนระดับอีกแล้วสิ แต่ว่าเรื่องน่าตกใจที่สุดก็คือธาตุสายฟ้าที่เดิมดุดันถึงเพียงนั้น จะเชื่องเหมือนแมวน้อยและควบคุมได้อย่างอิสระหลังจากที่ถูกฝังเข้าไป ตอนที่ปลดล็อกธาตุแสงและใช้ขบวนท่าเคล็ดวิชาลมหายใจแห่งสุริยันเรืองรองเป็นครั้งแรก มันเจ็บปวดซะจนไม่อยากนึกถึงอีกเลย คงไม่ได้อ่อนแอลงเพราะถูกฉันดูดซับพลังไปหรอกใช่ไหม ระบบแจ้งเตือนว่าธาตุสายฟ้ายังสร้าง damage แบบ critical ต่อสิ่งชั่วร้ายที่ผิดปกติได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ชักจะอดใจลองไม่ไหวซะแล้วสิ เกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ย หลังจากเหตุการณ์นั้นเลยรีบตั้งการแจ้งเตือนจากแบบปกติเป็นแบบพิเศษทันที ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พอดี เพื่อที่จะปกป้องความปลอดภัยของคนธรรมดาให้ได้มากที่สุด ประเทศเชี่ยจึงมักจะออกประกาศเตือนภัยในทันที ข่าวสำคัญ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วโอกาสที่แฝงอยู่ในคำเตือนเหล่านี้เป็นสิ่งเย้ายวนใจอย่างยิ่ง แม้ว่าอาจจะต้องสูญสลายทั้งร่างกายและจิตวิญญาณก็ต้องมุ่งหน้าไปลองให้ได้ หืม เกิดเหตุระเบิดขึ้นภายในโรงงานเคมี ขณะนี้ยังไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เหตุระเบิดเกิดขึ้นภายในโรงงานเคมีทำให้เกิดมลพิษในเมืองขณะนี้กำลังตรวจสอบสาเหตุการระเบิด การระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นตรงกับช่วงเปลี่ยนกะทำงาน จึงไม่มีผู้ใดรับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ขอให้ประชาชนทั่วไปอย่าได้ตื่นตระหนกและดูแลความปลอดภัยของตนเองให้ดี ระเบิดมลพิษ เหตุการณ์ที่มีขอบเขตกว้างขวางขนาดนี้ ยากที่จะไม่ให้คนคิดว่ามีเงื่อนงำอยู่เบื้องหลัง บ้านของฉันอยู่ใกล้ๆเลย บอกตรงๆเลยนะว่านี่มันออกจะละลาดเกินไปหน่อยไหม ฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงเลย ให้ตายเถอะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เป็นพลังชั่วร้ายเย็นยะเยือกหรือเปล่า ตอบกลับคอมเมนต์บน ใช่เลยใช่เลย มันคือพลังชั่วร้ายที่เย็นยะเยือกแบบนั้น เธอทำนายได้แม่นยำมาก ตระการตามาก สองคนข้างบนไม่ได้เพี้ยนใช่ไหม แค่โรงงานระเบิดก็ทำให้พวกเขามองเป็นเหตุการณ์ลี้ลับเลยเหรอ โรงงานเคมีแถวบ้านพวกเราก็เคยระเบิดเหมือนกัน น่ากลัวเกินไปแล้ว แค่เห็นภาพก็รู้สึกมืดมนรู้สึกอึดอัดชะมัดเลย กำลังถ่ายหนังกันเหรอ วันสิ้นโลกเหรอ กลิ่นอายความชั่วร้ายเย็นยะเยือก ทำไมถึงได้คุ้นเคยแบบนี้นะ ซู หืม นึกออกแล้ว เจ้าสิ่งที่ชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัวในชาติที่แล้ว อย่าขยับ กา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 หรือว่าเป็นพวกมัน เจ้าพวกนั้นชอบโผล่ออกมาในช่วงเวลาที่มืดสลัวและมืดมิดที่สุด เดิมทีอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ได้ แต่หลังจากการกลายพันธุ์แล้วกลับมีสติปัญญาพละกำลังว่าคลั่ง ไม่ว่าจะเป็นพลังการสอดแนมการจับกุมหรือการสังหารล้วนเพิ่มขึ้นจนอยู่ในสภาพที่ผิดปกติถึงขีดสุด นี่มันอันตรายกว่ากระต่ายกลายพันธุ์ก่อนหน้านี้ร้อยเท่าอีก คืนนี้จะต้องออกไปขัดขวางการดำรงอยู่และวิวัฒนาการต่อไปของพวกมันให้ได้ ได้เวลาทดสอบการโจมตีแบบคริติคอลสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ศูนย์บัญชาการทีมทำลายล้างที่ติดตามแฟ้มคดีสัตว์กลายพันธุ์หมายเลขเจ็ด จูเย่สูญเสียเป้าหมายชั่วคราวครับ ขณะนี้ทราบแล้วว่าความสามารถของจูเย่คือการหลอมรวมเข้ากับความมืดและซ่อนตัวได้ ตอนเข้าใกล้จะมีเสียงงืดงืดดังแฟ่วๆ มันชอบกินคนกรุณารีบเสริมข้อมูลในแฟ้มคดีให้ครบถ้วนโดยด่วน สภาพอากาศแบบนี้มันจะต้องเริ่มกินอาหารอีกแน่ๆ พวกเราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ รับทราบส่งมอบข้อมูลเพิ่มเติมในแฟ้มคดีหมายเลขเจ็ดจูเย่เรียบร้อยแล้ว คำร้องขอปฏิบัติการล้อมปราบและกำจัดได้ถูกยื้อเป็นระดับความสำคัญระดับ บี แล้วคาดว่าจะได้รับการจัดการภายใน สิบสอง ชั่วโมง ทีมทำลายล้างโปรดดำเนินการติดตามต่อไป และจะต้องทำทุกวิถีทางโดยยึดความปลอดภัยในชีวิตเป็นหลักครับ สิบสอง ชั่วโมงก็ไม่ถือว่าเร็ว แต่ก็เป็นการช่วยเหลือขั้นสูงสุดที่ศูนย์บัญชาการจะทำได้แล้ว ประเทศเชี่ยพื้นที่กว้างใหญ่ทุกท้องที่ต่างก็กำลังเกิดการกลายพันธุ์และฟื้นคืนชีพศูนย์บัญชาการจึงยุ่งจนดูแลไม่ไหว เดี๋ยวก่อน พื้นที่ที่พวกคุณกำลังเข้าใกล้มีเจ้าหน้าที่จากสมาคมฝึกตนพลังวิญญาณของพวกเราอยู่ ชูสิงอิ่งหัวหน้าทีมหิ่งห้อยกำลังปฏิบัติการสังเกตการผู้บุกเบิกอยู่ เราสามารถส่งข่าวให้เธอไปช่วยเหลือพวกคุณชั่วคราวได้ ครับ ขอบคุณมาก โปรดให้เธอมาที่นี่โดยเร็วที่สุด ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับผลงานของเธอมาแล้ว เฮ้ ฉันมีชื่อเสียงขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พวกคุณสินะที่ทำให้ฉันต้องทำงานล่วงเวลา จูสิงอิ่ง จูเย่ที่พวกเราต้องจัดการครั้งนี้มีความผิดปกติตรงที่กินคนไม่ใช่เรื่องทำหรือไม่ทำงานล่วงเวลาสักหน่อย นี่คือท่าทีขอร้องคนอื่นอย่างคุณหรือไง ดูท่าทีมทำลายล้างจะมีฝีมือยอดเยี่ยมเหนือใครเลยไม่ต้องการคนมาช่วยทำงานล่วงเวลาสินะ งั้นทีมหิ่งห้อยขอตัวก่อนแล้วกัน เออหัวหน้าโหดจัง ถ้าพวกเขาถูกกินไปจะทำยังไงล่ะเนี่ย นั่นก็เป็นปัญหาของพวกเขาแล้ว พูดเหมือนภารกิจของพวกเราไม่อันตรายอย่างนั้นแหละ ได้โปรดรอก่อนเถอะครับ ขอโทษด้วยเมื่อครู่ผมเผลอพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรนเกินไปหน่อย ผมยังหวังว่าพวกคุณจะช่วยกันค้นหาร่องรอยของมันให้พบนะครับ คุณก็รู้ความร้ายกาจของจูเย่ หากไม่มีความสามารถในการสืบค้นและระบุตำแหน่งของพวกคุณ พวกเราจะถูกกินก็ช่างเถอะ แต่คนในเมืองจะต้องตายทั้งหมดอย่างแน่นอน เอาละ ไม่ล้อเล่นแล้ว ฉันไม่ได้บอกว่าจะไม่ช่วยคุณสักหน่อย เจ้าสิ่งมีชีวิตที่เจ้าเล่ห์โดยกลสันดานแบบนี้ มันชอบออกหากินตอนกลางคืน อำพรางความเคลื่อนไหวจึงทำให้จับตัวยาก แต่ถ้าหากมันได้กินมนุษย์เมื่อไหร่ ก็จะยิ่งทวีความรุนแรงจนไม่อาจจัดการได้ ช่างน่าสะอึกสะเอียนจริงๆ พวกเราจะช่วยพวกคุณจับจูเย่ให้ได้ ฉันได้กลิ่นแล้วกลิ่นนี่ฉุนจมูกใช่ย่อย ตอนนี้มันพัฒนาจนแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วงั้นเหรอ